สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสัก ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประกอบด้วย 4 ตำบล 41 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลดอนสัก ตำบลชนคราม ตำบลชัยคราม และตำบลปากแพรก มีพื้นที่ทั้งหมด 286,250 ไร่ มีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด 199,012 ไร่ มีครัวเรือนเกษตรกรทั้งหมด 4,714 ครัวเรือน พืชสำคัญได้แก่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และทุเรียน สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ใช้ระบบการฝึกอบรมและการเยี่ยมเยียนเกษตรกร Training and Visit System มาใช้ในระบบส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่อำเภอดอนสัก โดยประกอบด้วย 5 องค์ประกอบดังนี้ 1. การถ่ายทอดความรู้ Training สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสักได้กำหนดประเด็นการถ่ายทอดความรู้ จากปัญหาที่พบ และจากการเยี่ยมเยียนเกษตรกร ซึ่งการถ่ายทอดความรู้นั้นจะพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ด้านวิชาการ ด้านแผนงานโครงการต่างๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือในการเข้ารับการฝึกอบรมความรู้ต่างๆ ในงานส่งเสริมการเกษตร และได้นำไปถ่ายทอดต่อให้เกษตรกร เพื่อประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพทางการเกษตรของตนเองได้ 2. การเยี่ยมเยียน Visiting เจ้าหน้าที่มีการนัดหมายกับเกษตรกรและเยี่ยมเยียนตามบ้านหรือตามกลุ่มที่มีในพื้นที่ โดยมีการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสมให้กับเกษตรกร ติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ และช่วยหาแนวทางในการแก้ปัญหาด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกร 3. การสนับสนุน Supporting สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสัก มีเจ้าหน้าที่ อุปกรณ์ อาคาร สถานที่ และห้องประชุม พร้อมในการรองรับเกษตรกรที่มารับบริการและฝึกอบรมต่างๆ อย่างเพียงพอ 4. การนิเทศ Supervision เพื่อให้การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสัก จึงให้การนิเทศงานเป็นการขับเคลื่อนและติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ วัดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ตลอดจนเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ ให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว 5. การจัดการข้อมูล Data Management สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสัก ได้ใช้งานแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบล ระดับอำเภอ ระบบทะเบียนเกษตรกร และระบบสารสนเทศการผลิตทางด้านการเกษตรหรือรตเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ใช้ในการพัฒนาพื้นที่ ผลสำเร็จของการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อน กลุ่มส่งเสริมการผลิตบ้านเขาแทง หมู่ 12 ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรในชุมชน กลุ่มส่งเสริมการผลิตบ้านเขาแทง ตั้งอยู่ที่หมู่ 12 ตำบลปากแพรก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดตั้งกลุ่มเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2565 เกิดจากความต้องการของสมาชิกที่ต้องการมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ นอกเหนือจากการทำการเกษตร จึงได้ประสานกับทางนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ในการขอรับการสนับสนุนความรู้ด้านการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสักจึงได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร มาใช้ในการขับเคลื่อนงานกลุ่มส่งเสริมการผลิตบ้านเขาแทง โดยถ่ายทอดความรู้ด้านการแปรรูป การจัดตั้งกลุ่ม มาตรฐานด้านการผลิต การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ และได้มีการติดตามเยี่ยมเยียนการดำเนินงานกลุ่ม พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์ตามความต้องการของกลุ่ม ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มคือ เครื่องแกงส้มและเครื่องแกงกะทิ โดยใช้วัตถุดิบหลักของสมาชิกในชุมชน ทำให้สมาชิกชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ได้มีอาหารที่สะอาด ปลอดภัย มีคุณภาพ บริโภคภายในชุมชน และมีราคาที่เหมาะสม นอกจากนี้ กลุ่มยังมีการสร้างเครือข่ายกับ Young Smart Farmer และวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของอำเภอดอนสัก ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการผลิตและการตลาด เกิดการพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด นอกจากนี้สำนักงานเกษตรอำเภอดอนสักได้ส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ภาครัฐจัดขึ้น ได้แก่ การแข่งขันประกวดเครื่องแกงในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day การออกร้านขายผลิตภัณฑ์ในกิจกรรมงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ การร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเชื่อมโยงเครือข่ายกับผู้ประกอบการเกษตร ภายใต้โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มผลิตด้านการเกษตร